สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่าปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเรื่องใหญ่จะกล้าเหรอ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ข่าวคราวความขัดแย้งระหว่างรัฐบาล โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งจากนี้ไปจะเรียกว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องประเด็นกรณีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความเห็นขัดแย้งกันอยู่ ขณะเดียวกันสิ่งที่จะต้องพิจารณากันเนี่ยนะครับก็คือในกรณีนี้ อาจจะต้องมองข้ามในเรื่องที่ว่าใครถูกใครผิดเนื่องจากว่ามุมมองทางเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ยอาจจะต่างกันไป รวมไปถึงเรื่องของบทบาทหน้าที่และก็ความจำเป็นในทางการเมือง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยออกมาคัดค้านธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องขึ้นอัตราดอกเบี้ยในขณะที่สถานการณ์เงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยติดลบติดต่อกันมานานหลายเดือนแล้ว เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ความจริงแล้วเนี่ยเราก็พูดคุยกันตลอดอยู่แล้วในเรื่องนี้ และเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจุดยืนของผมชัดเจนนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยแต่ท่านก็มีอำนาจในการขึ้น นัยยะที่ผมได้โพสต์ข้อความไปเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าการเกษตรพืชผลต่างๆที่ผมอยากจะให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยดูแลไม่ให้ราคามันต่ำลงไปกว่านี้ เพราะถ้าเกิดว่าต่ำเกินไปเนี่ยมันจะลำบากนะครับ นี่เป็นคำพูดของนายเศรษฐาทวีสินพูด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าพบที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อหารือถึงสถานการณ์เงินเฟ้อและก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ย หลังจากหารือเสร็จเนี่ยนะครับเศรษฐาก็บอกว่า ผมได้คุยกับผู้ว่าการแบงก์ชาติหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเรื่องดอกเบี้ยผลดีผลเสียผมพยายามบอกถึงสถานการณ์ตลาดในปัจจุบันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง และก็เรื่องของภาคธุรกิจต่างๆเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนทางด้านหนี้สินซึ่งท่านผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็บอกว่าท่านได้ทำอะไรอยู่บ้าง อย่างเช่นการแก้ปัญหาหนี้สินระยะยาวซึ่งกำลังทำอยู่ ผมจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเวลาเรามากินกาแฟที่นู่นที่นี่ฝากให้ท่านนัดมาให้ผมไปที่แบงก์ชาติที่บางขุนพรหมก็ได้ จะได้พูดคุยกันเพราะบางหน่วยงานเนี่ยก็ต้องการคุยเรื่องอื่นด้วยซึ่งจะได้มีการพูดคุยกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมีสัญญาณจากผู้ว่าแบงก์ชาติหรือไม่ เศรษฐาตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่มีอำนาจในการไปก้าวก่ายแบงก์ชาตินะครับเพราะแบงก์ชาติเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นอิสระ แต่เราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ได้ไปสั่งหรืออะไรทั้งสิ้นเพียงแค่อธิบายเหตุผลให้ฟังในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวม ในแง่ของเหตุการณ์ต่างประเทศสถานการณ์ของเงินเฟ้อทั้งหมดก็พยายามพูดคุยกันอยู่ ส่วนคำถามที่ว่าเรื่องเงินเฟ้อติดลบเนี่ยทางผู้ว่าแบงก์ชาติให้ความเห็นอย่างไรบ้าง เศรษฐาตอบว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้ทางแบงก์ชาติเป็นคนแถลงเองดีกว่านะครับผมให้เกียรติท่านเราพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อใหญ่ๆมากกว่า นักข่าวก็เลยถามอีกว่าแล้วมีแนวโน้มเรื่องดอกเบี้ยไปในทางที่ดีหรือไม่ เศรษฐาตอบว่าผมคิดว่าแนวโน้มที่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครมองอย่างไรนะครับ อะไรคือแนวโน้มที่ดีแล้วแนวโน้มที่ดีเนี่ยคือต้องมีการพูดคุยกันมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นี่แหละครับ ท่าทีของเศรษฐา ทั้งก่อนและหลังการพบกับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ย ต้องใช้คำว่าเปลี่ยน จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ความหมายที่แสดงออกมาเนี่ย คือไปทางแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและยอมรับในอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยที่สามารถดำเนินการบริหารงานโดยอิสระนะครับ รัฐบาลหรือว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยจะเข้าไปแทรกแซงแบงก์ชาติไม่ได้นะครับซึ่งในทางสาธารณะเนี่ยย่อมต้องแสดงออกแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากพิจารณากันถึงผลกระทบที่จะตามมาเนี่ยย่อมต้องมีมากมายเกินคาดแน่ๆโดยเฉพาะความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นทางการลงทุน เพราะเพียงแค่มีข่าวความเห็นไม่ลงรอยกันและมีทีท่าเหมือนกับเกิดการขัดแย้งกันขึ้นแล้วเนี่ย เลยทำให้มีข่าวตามมาทันทีนะครับทั้งสำนักข่าวต่างประเทศที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็มีการรายงานข่าวออกมาทันทีเหมือนกันพร้อมกับมีรายงานว่านักลงทุนเริ่มเกิดความไม่เชื่อมั่นขึ้นมา เพราะว่าตราบใดก็ตามที่พวกเขาเกิดความรู้สึกว่าแบงก์ชาติไม่มีความเป็นอิสระ มีการเมืองเข้าไปแทรกแซงนั่นย่อมหมายถึงหายนะทางเศรษฐกิจที่จะตามมาเลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาในประเทศไทยยังสามารถรักษามาตรฐานเรื่องการให้อิสระกับธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ในระดับที่ดีได้ แม้ในยุคเผด็จการทหารเต็มรูปแบบในสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ยังไม่แตะต้องดอกเตอร์ป๋วยอึ้งภากรณ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในขณะนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เคยมีการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาเคยมีการปลดมาแล้วสี่ครั้งสี่คนด้วยกันเกิดขึ้นในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นแหละครับ เคยปลดนายโชติคุณเกษมผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่เก้ามาแล้ว หรือแม้กระทั่งในยุคของรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรก็เคยปลดหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล ซึ่งเคยมีความขัดแย้งกันในเรื่องของนโยบายค่าเงินบาทรวมไปถึงช่วงรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เป็นยุคที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่แหละครับ เคยคิดที่จะปลดนายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่ยี่สิบสองมาแล้วนะครับเพราะความขัดแย้งในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน มาคราวนี้เนี่ยนายกิติรัตน์ ณ ระนอง เป็นประธานที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของนายเศรษฐาทวีสิน เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ออกมาร่วมตำหนินโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติคนปัจจุบัน ส่วนจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์ในอดีตหรือไม่อีกทั้งเมื่อพิจารณาจากเสียงของรัฐบาลที่มีท่วมท้นจำนวนสามร้อยสิบสี่เสียงจะปลดหรือไม่ปลด ยังเป็นคำถามกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าหากพิจารณากันในความเป็นจริงขณะนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้หรอกครับเพราะเชื่อว่าได้มันจะไม่คุ้มเสียนะครับและจะกลายเป็นแรงสะท้อนกลับไปยังรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีเองซะมากกว่า คือต้องไม่ลืมนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาบริหารประเทศได้แค่ห้าเดือนเท่านั้นเอง ยังไม่อาจจะลงหลักปักฐานได้อย่างมั่นคงสักเท่าไหร่นักอีกทั้งยังห่วงเรื่องความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ในช่วงที่รัฐบาลกำลังตีปี๊บเชิญชวนการลงทุนเข้ามามากๆในเวลานี้เพราะฉะนั้นการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติหากมองอย่างรอบด้านแล้วเนี่ย ไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ถ้าหากมองอีกด้านหนึ่งหากมองในทางการเมือง การออกมาแสดงท่าทีคัดค้านการขึ้นอัตราดอกเบี้ย มันก็เหมือนกับเป็นการ action แสดงความเห็นใจแสดงความเข้าใจประชาชนและธุรกิจระดับกลางและระดับเล็กที่ต้องแบกรับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น มีผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับยังเป็นการสร้างแรงกดดันในทางอ้อมกลับไปยังผู้ว่าแบงก์ชาติทำให้ถูกมองในด้านลบมากขึ้นทำนองว่าไม่เข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านอะไรประมาณนั้น ความหมายประมาณว่ารัฐบาลเนี่ยเห็นใจและเข้าใจนะแต่ว่าทำอะไรมากไม่ได้เพราะเป็นอำนาจตัดสินใจโดยอิสระ ไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อ มองทุกมุมแล้วก็ยังมั่นใจว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าจะมีอำนาจเต็มแค่ไหนก็ตามยังไม่กล้าที่จะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะมันจะได้ไม่คุ้มเสียมองทางไหนก็เชื่อว่ายังไม่กล้าทำหรอกครับ